อยู่ในซีนเนี่ยพี่ปีเตอร์เขาจะช่วยแชร์ในเรื่องของเทคนิคต่างๆ body language ต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็เอาจริงนะไม่โหดสำหรับผม แต่ว่าพี่ปีเตอร์เขา
อ่า
<laughs> ถ้าได้โหดเนี่ยผมไม่เคยโดนนะ ผมไม่เคยโดนแต่ว่ามันมีคนเคยโดนหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ
อ่า
ว่าเคยดุอะไรเงี้ยอย่างไมเคิลนี่เคยโดนไหมล่าสุด
อ๋อ
เคยโดนไหมเคยโดนไหม
อ๋อใช่ซีนนั้นไง
เคยโดนไหม แชร์หน่อยไมเคิลพี่ปีเตอร์
แชร์แชร์หน่อยไหม
จากเขาเป็นคนสุภาพเรียบร้อย
ไมเคิลเขาก็โดนดุทุกคนอ่ะ
อย่าไปพูดอย่างนั้นสิ
เอาเหรอเอาเหรอ
มีบ้างครับ มีบ้างตามหน้างานครับผม
อ่าเพราะเราซนหรือว่าอะไรฮะ
ครับ อันนี้ผมก็เอานี้เอาความจริงเลยเหรอ
อ่าอ่าอ่าแล้วแต่ฮะ
คือว่าบางทีเนี่ยบางทีแบบว่าพูดลิ้นเปลี้ยลิ้นมันแบบลิ้นพูดไม่ชัดอย่างเงี้ยครับพี่ปีเตอร์เขาก็
อ่าอ่า
ไอ้นอนพูดรู้เรื่อง
อ่า
นี่คือได้นะ
มีบ้างมีบ้าง
คือผมว่าหลายคนอยู่ในเหตุการณ์นี้มันเป็นซีนรวม
ครับ
คือก่อนจะเข้าซีนเนี่ยคุณไมเคิลเนี่ยเขาจะแบบ acting แบบ perfect มากเขาจะมีนู่นมีนี่มาแบบเสนอ
ล่าสุดใช่ไหม
ล่าสุดแต่พอเข้าจริงพูดไม่ออกสักคำก็งงมันคุยในโอ่งอ่ะ
ไมเคิลเขามีฉายาคุณลืมเหรอสิงสนามซ้อม
อ๋อ
ซ้อมลื่นปืนลื่นปืนพอ action ปุ๊บ
ปุ๊บ
ลืมตั้งแต่ประโยคแรก
แล้วพี่เป้อยู่กันประมาณ 8-9 คนอ่ะในซีนนั้นอ่ะเขินเลยเขินดู
top 10 แก้ตัวให้หน่อยดิ
แบบไม่เป็นไร
Top 10 ก็อยู่ Top 10 Top 10 หนูก็ขำลูก หนูก็ขำ
ครับทุกอย่างก็ตามที่พี่พาเวลบอกนะครับ แต่ว่าทุกอย่างมันสามารถผิดพลาดกันได้
มันแค่ซีนนั้นซีนเดียวเนาะ
ใช่ครับ
จังหวะ
ซีนเดียว
จังหวะเฉยๆจังหวะนั้นมันแบบพลาดไปหน่อยโอเคโอเคทีเนี้ยในการถ่ายทำ Pit Babe 2เนี่ยนะมันจะมีอยู่แก๊งหนึ่งที่จะต้องถ่ายควบกันถึง2เรื่องนะฮะนะมีปิงนัทป๊อปลีถูกไหมฮะ
ครับ
เรื่องอะไรครับเรื่องอะไรฮะเล่าให้ฟังหน่อยครับน้องป๊อปน้องป๊อป
จะมีแก๊งเราเนี่ยแหละครับ มีพี่ปิ้งพี่นัทป๊อปแล้วก็ลีที่เรียกว่าเราอยู่ใน process ของการถ่ายทำชั้นนี่แหละท่านขุนที่สวยสุด ก็คือเขาเรียกว่าถ่ายควบกันไปสองเรื่องเลย
ครับ
ครับผม
ผมมันก็ต้องโหดอยู่ไม่น้อยทีเดียว
โหดมากครับ
เป็นไงบ้างครับปิงวิ่งสองเรื่อง
ก็ต้องยอมรับว่าสำหรับผมก็สาหัส
ครับ
เพราะว่าถ่ายท่านขุนอย่างเงี้ยครับ เราไม่ได้มาอยู่กันแบบ แอร์ มี เก้าอี้สบายๆให้นั่งผมอยู่กลางดินกินกลางทราย
ไปถ่ายทำต่างจังหวัดเลยฮะ
ใช่ฮะแล้วอากาศมันก็ร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับบวกกับในเรื่องชุดเสื้อผ้า มันก็มีความรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มันค่อนข้างที่จะ ต้องใช้ความเขาเรียกว่าอะไรครับต้องใช้เวลา มีเวลาเยอะอะไรอย่างเงี้ย เรื่อง character อีก เช่นแบบวันนี้ถ่าย Pit Babe วันนี้ถ่ายท่านขุนก็ต้องแบบว่ามีสมาธิพักผ่อนเรื่องครับ
ละครบรรจงและท่านขุนนะครับ
ครับ
เรียกว่า ฟ้ากระเหว <laughs> ในเชิงของวิธีการคิดวิธีการพูดอะไรอย่างนี้ แล้วก็เรียกว่า เราต้องเปลี่ยน mindset ไปเลยเวลาเราอ่าน ก็เลยใช้เวลามากพอสมควรเลยครับเอาจริง ๆ คือถ่าย Pit Babe มากับท่านขุน ท่านขุนเปิดกองก่อน 2 เดือน ตอนนี้ Pit Babe จะปิดก่อนท่านขุนเลยด้วยซ้ำ
โอเคโอเค
เพราะว่ารายละเอียดเยอะมาก
ครับลีแล้วครับ
ก็จากที่ฟังมารู้สึกว่าหลายคนมีปัญหาเรื่องชุดกันมากใช่ไหมฮะ แต่ของลีเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาเพราะว่าลีเล่นเป็นเจดไงเป็นบ่าวรับใช้รับใช้รับใช้ใช่ใช่
ติดมาแหละติดมา
มันติดต้องบอกว่าคือพูดอีสานทั้งเรื่องไงแล้วก็มันอาจจะมีแบบเนี่ยเหมือนตอนถ่าย Pit Babe 2ฮะก็มีติดเหมือนกันต้องขอโทษต้องขอโทษด้วยแต่ว่ามันก็ฮาดีนะฮะก็มันก็ฮา
ไม่
มันฮาถ้าทุกคนถ้าไม่ฮาทุกคนจะหัวเราะแบบนี้หรอก็นั่นแหละครับผมว่าใช้ชุดตัวเดียวฮะบางทีก็แทบจะไม่ใส่ด้วยซ้ำก็รู้สึกว่าไม่ได้เป็นปัญหากับตัวเรามาก
ครับ
ชินแล้ว
ชินแล้วเลย
แต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยชินกับการที่ <coughs> ต้องแบบ <coughs> พูดภาษาไทยแบบคล่องๆอะไรเงี้ยมันมีอาจจะมีสำเนียงอีสานเข้ามา ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะ
โอเค
คือต้องบอกนะเวลาเข้าซีนกับพี่ปิงกับดีนเนี่ยเอ้ยกับชื่ออะไรวะ
ใจเย็น
คือสองคนเนี้ยเขาไปท่านขุนมาไงพี่ปิงก็เป็นโกศลก็พูดมาเป็นเฮียพีทเนี่ยก็พูดชัดเกินชัดมากชัดมากๆช่วงแรกคือมูลอะไรนะมูลนิธิ
ก็ต้องบอกมีลิ้นเปรี้ยเหมือนไมเคิล
อ๋อบ้างบ้าง
ใช่แต่ว่าพอไปเจอกองท่านขุนมาปุ๊บแบบรอเรือเป็นรอเรือเลยครับรอริงก็เป็นรอริงเลย
ส่วนอะไรนะลีป่ะลีส่วนลีเนี่ยลีเราเล่นเราเล่นส่วนลีเนี่ยก็พูดแบบภาษาอีสานเลยพี่ปีเตอร์ก็แบบเอ๊ะนี่ไม่ใช่ดีนะ
มันก็มีหลุดๆมาบ้างนะสลับกันมานะครับโอเคเอาสั้นๆตรงนี้นะครับเพราะเวลาเราใกล้จะหมดแล้วนะครับก็เรื่องของฉาก NC บ้างดีกว่าเฮ้ยเป็นยังไงเป็นยังไงมันระห่ำไหมในภาคสองนี้
ระห่ำไหมมีหลากหลายมากมายให้ได้ติดตาม
ฮะ
เพราะนี่บ้านเว็บล่าสุดนี้เขาก็เปลี่ยนแบบ renovate นะข้างในนี่เรา
renovate ใหม่แล้ว
เปลี่ยนเซตนี่แล้วก็พูดถึงมันจะมีทั้งแบบซีนที่เป็นแบบ love scene
ครับ
โรแมนติกซึ้งๆแล้วก็มีแบบ
กับ
เล่นสิเนี่ย
มีให้เห็นแน่มีให้เห็นแน่
มีให้เห็นแน่เอาเป็นไหน
มันพูดได้ไหม
พูดไม่ถูกเลย
บ้านเบบมีหลายมุมครับพูดได้แค่นี้
โอเคโอเคมี
หลายมุม
บ้านเบบมีหลายมุมงั้นนะบ้านนู้นละบ้านนู้นบ้านนู้นยังไง
บ้านเบบหลายมุมบ้านอลันก็ได้ทุกมุมนะ
โอ้โห ให้มันเบาหน่อย
บ้านมันกว้างบ้านมันกว้าง
บ้านกว้าง
โอเค แล้วคู่หลังอ่ะคู่หลังอ่ะบ้านนี้หลายมุมบ้านนั้นทุกมุม คู่หลังยังไง
อ๋อไม่มีบ้าน
เลยมาอยู่ที่ไทยไงพี่
ผมเล่ร่อน
เลยมาอยู่ที่ไทยไง
อ๋อเลยมาอยู่ที่ไทย
โอเคไม่มีบ้านนะเดี๋ยวไปตามดูเอาเป็นว่าเราจะได้เห็นกันแน่นอนจะๆเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้มาถึงตรงนี้แล้วกูอยากจะฝากอะไรนะครับ ก็คงจะต้องเริ่มจากน้องใหม่เลยนะครับ ฝากอะไรถึงนะครับ Pit Babe 2ครับมิวครับ
ครับอยากจะฝาก Pit Babe ซีซั่น2ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแฟนๆทุกคนนะครับพวกเราตั้งใจทำกันมาก พวกเรา สู้มาด้วยกันตั้งแต่ วันแรก ก่อนเปิดกล้องซะอีก อยากให้ทุกคนสนุกไปกับสิ่งที่พวกเราตั้งใจมอบให้กับทุกคนครับผมขอบคุณครับ
ครับผมมือให้น้องใหม่หน่อยฮะน้องมิวครับ ตามเชียร์เป็นกำลังใจกันต่อไปนะฮะน้องลีบ้างน้องลี
ครับก็ ต้องบอกว่า ซีซั่นนี้เนี่ย X Hunter กลับมาแน่นอนครับ กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิม ซึ่งต้องบอกว่าทั้งเรื่อง production แล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยเข้มข้นมากขึ้นครับ ยังไงก็ฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะครับ อย่าพลาดแม้แต่ EP เดียวเลยนะฮะ
นี่ทุก EP สำคัญหมดเลยใช่ไหมครับ ขอบคุณมากนะครับผมให้กับน้องลีหน่อยครับ ถัดไปน้องป๊อปครับน้องป๊อป
ครับก็อยากให้ฝากไปติดตามกันนะครับ Pit Babe 2นะครับ ผมพูดเลยว่ามีพลังพิเศษที่ใช้กันแบบฉ่ำๆ
นี่
NC แบบฉ่ำๆ
เอ้ยอ่ะ
แล้วก็เรียกว่ามีการแข่งรถแบบซิ่งๆเหมือนกันก็เรียกว่าครบรถแน่นอนครับ อยากให้ทุกคนไปติดตามกันครับ
ครับจุใจแน่ๆนะครับผมให้กับป๊อปหน่อยครับ ขอบคุณป๊อปนะครับมาวันนี้ท็อป 10 ครับท็อป 10
ครับผมก็ด้วยความที่ Pit Babe 2นะครับ ทุกๆตัวละครเนี่ยพัฒนาหมดเลย พัฒนาการขึ้นหมดเลยใน ส่วนของ เนื้อเรื่องเนี่ยก็เข้มข้นมากกว่าเดิมแล้วก็พัฒนาขึ้นครับก็ส่วนตัวก็คืออยากดูแล้ว
นี่
อยากดูนะครับครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับติดตามดูกันนะครับผมให้กับท็อป 10 ครับ ขอบคุณนะครับ ต่อไปครับไมเคิลครับ
ครับก็เหมือนกับทุกๆคนครับ ก็คือฝากทุกคนติดตามครับ Pit Babe ซีซั่น2นะครับผมเท่าที่เราได้ไปถ่ายกันมาเนี่ยบอกเลยว่า ซีซั่นนี้สนุกสนุกมากครับผมแล้วก็ฝากทุกคนนะฮะ ให้กำลังใจน้องนอตด้วย ว่าจะสามารถหรือเปล่า
พิชิตใจได้ไหม
มัน ผมยังลุ้นเลยครับ
เดี๋ยวไปตามลุ้นในเรื่องนะครับ ขอบคุณนะครับผมให้กับไมเคิลครับ มาทางนี้ครับปิงครับ
ครับพี่ ก็อยากจะสำหรับผมอยากจะฝากขอบคุณแฟนคลับ Pit Babe แล้วกันนะครับ ที่สนับสนุนแล้วก็อยู่กับพวกเรามาตั้งแต่ภาคแรกจนตอนนี้ถึงภาค 2 แล้วก็ อยู่กันอีกนะ ไปกันต่อนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณปิงครับ กาฟิลครับ
ครับผมก็ฝาก ทุกตัวละครนะครับใน Pit Babe 2นะครับก็ ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็ฝากตามเชียร์กันด้วยว่าทุกตัวละครเนี่ยคือใครจะมาดีมาร้าย ก็ต้องแบบไปลุ้นกันในซีรีส์นะครับ
ครับ
ก็ฝากเอาใจช่วยเคนตะแล้วก็ตัวละครอื่นๆด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ผมให้กับฟิลครับ มาที่เบนซ์ครับ
ครับก็เรามาลุ้นรอลุ้นกันว่าตัวละครคิมกับเคนตะ เราจะได้คุยกันไหม เราจะได้พูดคุยปะทะวาจากันสักนิดหนึ่งไหม แต่ว่าผมเชื่อว่าคิมก็ยังคงมีเป้าหมายของตัวเองนะครับ ยังคงเป็นนักแข่งเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับหรือเรารอลุ้นกันนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่านักแข่งและนักฆ่ามีอะไรมากกว่าที่คุณคิดแน่นอนครับรอดูครับ
ไอ้ยา นักแข่งกับนักฆ่านะครับปรบมือกับเบนครับพลครับพล
ก็ฝากตัวละครของอลันแล้วก็เจมส์ด้วยครับว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่หลังที่จากเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยความสัมพันธ์จะเปลี่ยนไปทิศทางไหนบ้าง จะเกิดเรื่องราวอะไรบ้าง ก็ฝากเป็นกำลังใจรวมถึงทีม X Hunter ครับว่ายังจะเป็น King of Hollow อยู่หรือเปล่าฝากติดตามด้วยครับ
ขอบคุณพลครับ ต่อไปสายลับครับ
ครับผมก็ใน Pit Babe 2เนี่ยรู้ละพวกเราทั้งนักแสดงแล้วก็ทีมเบื้องหลังทุกๆทีมเนี่ยแล้วก็พี่ปีเตอร์เป็นผู้กำกับเลยเนี่ยทุกคนแบบตั้งใจมากแล้วก็ทำออกมาได้เต็มที่ทุกๆในทุกๆคนมากครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยคอยติดตามแล้วก็คอยชมในสิ่งที่พวกเราตั้งใจเหมือนที่น้องมิวบอกนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขในสิ่งที่พวกเราทำเพื่อทุกคนครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสายลับครับ น้องภูครับ
ก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะครับ ติดตามกับซีรีส์ภาคต่อ Pit Babe The Series 2 ทั้งแฟนๆที่ได้ดูซีรีส์ของเราในภาคหนึ่งแล้ว แล้วก็แฟนๆนิยายของ Pit Babe ด้วยนะครับ เรามางานหนังสือทั้งที เอาจริงที่นี่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของเราเหมือนกันนะ ที่เรามาขึ้นเวทีนี้ครั้งแรก
ครับ
ตอนนั้นเรามาแบบ no caption นะ เรามา no caption แล้วก็อุ๊ยตอนนั้นนี่คือเหมือนใหม่กันทุกคน ตอนนั้นผมยอดฟอ9,800 อีก 200 ผมพูดบนเวทีปีนู้นว่าอีกนิดเดียวจะหมื่นแล้ว วันนี้ก็เหมือนเดสนี่ตอนนี้ 998 998,000
ครับ
อีก 2,000 เท่านั้นก็ 1 ล้านก็หวังว่าจะครบเร็วๆนี้ครับ แล้วก็ขอฝากให้ทุกคนที่ร่วมเดินทางกับพวกเรามา 1 ปี ตั้งแต่งานหนังสือเราดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน ทีมแก๊ง Pit Babe The Series ของเรา แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้ามาเป็นครอบครัว Pit Babe ต่อไปใน Pit Babe The Series 2 ครับ
ขอบคุณครับภูครับ พาเวลครับ
ครับก็อยากจะบอกกับทุกคนนะว่า Pit Babe ซีซั่น2เนี่ยสนุกมากๆ เพราะว่าผมอะได้แอบเห็นอะไรบางอย่างมาแล้ว ก็อยาก confirm กับตัวเองว่า สนุกสนุกจริงๆ อยากให้รอดูนะครับ ส่วนวันที่ 2 เมษายนนี้นะครับ ก็จะมีงาน เป็นงานบวงสรวงของ Pit Babe 2นะครับ ก็ใครว่างนะครับก็อยากชวนมานะครับที่ตึกแกรมมี่นะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นงานแถลงข่าวนะครับ ก็จะประกาศวันให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมงานพร้อมๆกันเลยครับผม
ครับ
อีกงานหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือ First Premiere เป็นงานที่เราจะดู EP แรกพร้อมๆกับแฟนๆนะครับ ก็จะจัดวันที่ 2 พฤษภาคมที่สยามภาวลัยนะครับ
2 พฤษภาคมนะครับ
ครับผมแล้วก็บัตรเนี่ยสามารถซื้อได้วันที่ 4 เมษายนนี้นะครับ ที่ Thai Ticket Major นะจ๊ะ รักนะจุ๊บๆ ส่วน Final Episode เนี่ย ใครไม่มาพลาดมากนะจ๊ะบอกเลย ก็ฝากไว้ก่อนนะฮะ
อุ้ยพลาดตั้งแต่ first premiere นะไม่มานี่คือ โอ้โห
First episode เนี่ยบอกเลยว่าเปิดจอมาก็ตะลึง
คือมันแบบจอมันใหญ่แล้วมันแบบโอ้โหจุใจเต็มจอ
มันจุใจจริง
มันเต็มตาเหรอ
ๆ ผม spoil ได้แค่นี้เหมือนโดนจิกอยู่ไกลๆ
เอาล่ะโอเคให้รู้แค่นี้พอ
แค่นี้พอพี่
First ปุ๊บต้องมาดูนะมาดูด้วยกัน
โอ้
โอเคโอเคนะฮะเอาแล้วแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่า fan meet นะฮะ Asia Tour หรือว่า World Tour เนี่ยจะมีเหมือนกับ Pit Babe 1หรือเปล่า ยังไงฮะพี่สายลับจะเป็นคนตอบเรื่องนี้ไหมฮะ
ครับผม ก็สำหรับ fan meet ของซีซั่น2ของพวกเราเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเริ่มมีหลาย ๆ ที่ติดต่อจองคิวเข้ามาแล้ว แต่ว่า ยังไม่บอกว่าเป็นที่ไหนบ้าง ก็หลังจากคร่าวๆที่พ่อกับแม่เขาบอกนะครับ ก็หลังจากที่ซีรีส์จบเนี่ย พวกเราก็จะเริ่มเดินทางไปหาทุกๆ คนถึงที่แน่นอนครับ
จะบินเลยนะ จะโบยบินนะ
จะติดปีกกันอีกแล้ว
โอเค
ฤดูการบิน
เราจะได้บินไปอีกหลายที่เลยนะฮะโอเค
ครับ
แล้วประเทศไทยเราล่ะจะมีมั้งไหมยังไงฮะน้องพล
ก็ต้องมีอยู่แล้วสิครับ
เอ้ย
แต่ว่า
ครับ
ขออุบไว้ก่อน spoil ได้แค่ว่าอาจจะมีตั้งแต่ยังไม่จบซีรีส์เลยก็ว่าได้
อ๋อ
ก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามทุกช่องทางของ Change เลยนะครับ
ครับติดตามกันนะว่าจะมีตอนไหนยังไงนะฮะก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ งั้นย้ำอีกทีเนาะนะฮะติดตามชม Pit Babe ได้นะครับ ทุกวันศุกร์นะฮะเวลา 22:15 นนะฮะทางช่องวัน 31 นะครับ เราจะเริ่มฉายตอนแรกในวันที่ 2 พฤษภาคม และก็ไม่อยากให้พลาดนะครับ ว่าเราจะต้องไปเจอกันนะฮะที่รอบ premiere นะครับที่วันที่ 2 นี่แหละนะครับ ซึ่งก็อย่าลืมนะฮะซื้อบัตรร่วมกิจกรรมได้นะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับบัตรราคา 2,000 แล้วก็ 1,500 บาทนะครับเปิดจำหน่ายบัตรในวันที่ 4 เมษายนนี้นะครับตั้งแต่ 10 โมงเช้าเป็นต้นไป 4 เมษายนนะฮะตามกันหน่อยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมี benefit แบบใกล้ชิดด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่มานะฮะร่วมสนุกด้วยกันในวันนี้นะครับ แล้วก็รับรู้ข่าวสารไปด้วยกันตรงนี้ปรบมือให้กับทุกคนบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้ง 12 คนนะครับ ถึงน้องนัทด้วยนะครับ หายป่วยไวๆ โอเคครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตนะฮะน้องๆทุกคนถ่ายภาพเซลฟี่ลงไปนะฮะกับทุกๆคนในงานด้วย โอเคครับ เราลงด้านข้างดีกว่าเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเชิญพี่ชอตพี่เอสด้วยได้ไหมครับ ถ่ายด้วยไหมฮะ